อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตื่นตี 4ปั่นตี 5เช้านี้ มาแล้วมาตามนัด นัดของคนรักปั่นฮะ เช้านี้ เจอกัน เช้าวันนี้ 16 มีนาคม 2568 ฮะ วันนี้วันหวยออกฮะ วันของผู้โชคดี แต่ไม่รู้จะเป็นใคร ในการซื้อหวยซื้อเบอร์ แต่วันนี้ คนที่อยู่ที่นี่ฮะ อยู่บนหลังจักรยานตอนนี้คือผู้โชคดีฮะ โชคดีที่ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเรี่ยวมีแรง ออกมาปั่นจักรยาน มาทำในสิ่งที่เรารักฮะ ดูแลสุขภาพ ไป ชมบรรยากาศในขบวนในช่วงนี้ไปครับ บรรยากาศในขบวนฮะ เช้านี้เช้าวันอาทิตย์ อาทิตย์สดใส ขาแรงทั้งนั้น ไปยาวไปฮะ มาแล้ว บาวี แล้วเป็นไงบ้างน้องสาว ดีขึ้นยัง
ยัง ป่วยอยู่เลย
ไปเมื่อวาน น้องสาว สาวน็อตป่วย สภาพร่างกายไม่ค่อยพร้อมในช่วงนี้ พักผ่อนไปก่อนฮะ ส่งบาวีเข้าประกวด ไป ตามดูในขบวนเช้านี้ ไปกันครับ ก่อนที่ ขาแรง จะจัดหนักไป ยาวไป ไปกันแล้ว ขาแรง จัดเต็มไปก่อนแล้ว สุดๆฮะ สุดยอด มาแล้ว สุดๆฮะ ช่วงนี้ กลุ่มหลัง นำทีมโดยโค้ชกวาง LPG บางพระ กลุ่มหน้า โบปาม พี่ตีคนขาแรง ไปกันแล้ว ยาวไปจ้า สุดยอดลำที่สอง ไป สวยๆสบาย ชิลมาก เบาๆฮะวันนี้ แรงกว่านี้ก็ ไม่ไหวแล้วฮะตากล้อง ไปครับไม่สู้เท่ากับแพ้ฮะ ช่วงนี้ เนินชุดไทยฮะ เนินเล็กๆ ที่ใครหลายๆคน ใจสลายมาแล้วฮะ เลี้ยงมาดีๆเพื่อนยิงเดินนี้ จังหวะที่หมดแรงพอดี เรียบร้อยดีฮะหลุดตามระเบียบ ช่วงนี้ เก็บภาพบรรยากาศ ความทรงจำ ของคนรักปั่น ฝากพี่ๆนะที่ไม่ได้ออกปั่นในช่วงนี้ ลากขายเส้นนำขบวน โดยโค้ชกวาง LPG บางพระ ปิดท้ายขบวน นี่เลย ลุงฮาน ผู้มีใจรักในจักรยานฮะ Flying Shark ไม่ธรรมดาฮะคนนี้ ทั้งหมอบ ทั้งถามทาย แรงจริง ดูแลสุขภาพดีมาก ไป เอายาวไป ขาแรง สุดยอด ผู้ใหญ่มด พี่เอก สมาชิกใหม่ ไม่ทราบชื่อขออภัยด้วย นรุณ พี่เก่ง นี่นะฮะตัวแรงฮะ ไม่ธรรมดา ถ่ายทอดสดนี่ต้องจับภาพคนนี้ไปเลยฮะ ช่วงสุดท้ายนี่ยิงประจำเลยคนนี้ มกอย่างเดียว
รุ่นพี่พาผมไปหากลุ่มหน้าหน่อยดิ
โอ้โห หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วตากล้องอ่ะ สุดยอด สาวสวย ทีที สาวเมืองชน เจอกับคนมะขามหวานเลย สาวแม็กวันนี้ นี่ โคตรกวาง ตัวแรงประจำทีมงานนะ สุดยอด ไป สุดยอดละ แห่งดี ไป ตอนนี้ทางโค้งมืดฮะ เดี๋ยวตามกลุ่มไปก่อน ยาวไป ไปแล้วไปแล้ว วันนี้ไฟไม่ติดฮะ ไปครับไม่สู้เท่ากับแพ้ อีกหนึ่งช่วงฮะ บรรยากาศของขบวนนักปั่นเช้านี้ เก็บภาพบรรยากาศบันทึกความทรงจำ โดยตากล้องขาอ่อนฮะคนรักปั่น ตื่นตี 4ปั่นตี 5วันนี้ หลายคนอาจจะรอเวลา ของความโชคดีฮะ ช่วงบ่าย 3บ่าย 4ที่รัฐบาลจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี ว่าใคร จะได้ไปต่อ ไปแซวกันไป แต่ ในขบวนเช้านี้ฮะ ไม่ต้องรอวันนั้นไม่ต้องรอเวลานั้นฮะ เพราะทุกคนที่นี่ คือผู้โชคดีอยู่แล้ว โชคดีที่ ยังมีร่างกายแข็งแรง ยังมีโอกาส ได้ออกมาทำในสิ่งที่เรารักฮะ การปั่นจักรยาน การได้ดูแลสุขภาพ หรือการทำกิจกรรมอื่นๆในการดูแลตัวเอง แสดงว่าเรามีความโชคดีมาก เพียงมีโอกาส ตื่นมาเจอ แสงของดวงอาทิตย์ ในเช้าของอีกวัน ได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบ ได้ไปในที่ที่เราอยากจะไป ได้พาคนที่เรารัก ไปในที่ที่เราอยากจะไป แต่ถ้าวันนี้ เราไม่ดูแลสุขภาพ ไม่ดูแลตัวเอง ก็จะไม่มีโอกาสแบบนั้น อาจจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อ นอนติดเตียง อิสรภาพ ของตัวเราของคนรอบข้าง ก็จะหายไป ความสุขที่เราใฝ่ฝัน ความสุขที่เราปรารถนา ก็อาจจะหายไป ดังนั้น วันนี้ เราทุกคนที่นี่ หรือทุกๆคน ที่ยังมีโอกาส ตื่นมาเจอแสงความสว่างของดวงอาทิตย์ นั่นแหละฮะ ท่านคือผู้โชคดี ไปต่อฮะ ยาวไป สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ ตามมาฮะ ตื่นตี 4ปั่นตี 5จักรยานบางพระ ยาวไปฮะ สบายปอดเลย นี่ฮะชมหน้าผู้โชคดี สุดยอด ไปครับ อย่าลืมหาเวลาดูแลสุขภาพด้วยนะฮะไปครับ ไม่สู้เท่ากับแพ้ บรรยากาศ ทางโค้ง ก่อนถึงอุโมงค์ต้นไม้ ขบวนนักปั่น ตื่นตี 4ปั่นตี 5ชักถอยชักแถว เข้าตอนแถวตอนเรียงหนึ่ง สวยงาม ยาวไปฮะ สวยงามมาก ช่วงนี้บางพระ อากาศดีฮะบรรยากาศดีมาก หลังจากที่ฟ้าฝน ร่วงหล่นลงมา เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา ทำให้มีความชื้น ในพื้นที่ ใบไม้ต้นหญ้า ได้รับน้ำฝน สดชื่นเขียวชอุ่ม เขียวงาม เขียวชอุ่ม ออกมาปั่นจักรยานสูดอากาศบริสุทธิ์ฮะ ไปยาวไป พอได้มีแฮง สวยงาม ช่วงนี้ พิกัด เลยแยกน้ำตกชันตะเถน กำลังจะเข้าโค้ง ครัวในสวนฮะ ความเร็วสบายปอดเลยฮะ
โอ้หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบ ไป สุดยอด รถหลัง รถหลัง หลังแซง ไปฮะหนึ่งช่วงฮะ stage สุดท้าย โค้งสุดท้ายอบตบางพระ ของทีมงานคนรักปั่นเช้านี้ ช่วงนี้นำทีมลาก ดูแลทีมงาน โดยโค้ชกวาง LPG บางพระฮะ เดี๋ยวพอเข้าทางตรง ดูว่ากลุ่มหลัง จะมีการทำเกม สนุกสนุกให้ชมหรือเปล่านะฮะ รอดูคันนี้นะฮะ ลุงฮาน ไฟยิงช้าง แอบหลังมาตลอดทาง รอดูช่วงปลาย ว่าจะเป็นยังไง ส่วนกลุ่มขาแรง น่าจะจอดพักรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะฮะ แรงกันเหลือเกิน ไป เดี๋ยวไปตั้งขบวนรอฮะ ดูว่า จะมีใครทำอะไรไหม กับเกมเช้านี้สำหรับกลุ่มหลัง ไป ช่วงสุดท้ายแล้ว เติมความเร็วไปหน่อย สุดยอดพี่นนท์ สุดยอดทว่า สุดติ่งกระดิ่งแมว สบายปอด ไป ไปเลย ยังไม่มีใครทำเกมให้ช่วงนี้ เรื่อยๆ มาเรียงๆ ไป ไปแล้ว โน่นฮะ ตัวทำเกม ไป ไม่สู้เท่ากับแพ้เกาะหลังไป